กัมพูชาไม่พอใจ สิ่งนี้ไม่ใช่ของไทยยังไงก็ต้องคืนเขมร นับได้ว่าเป็นข่าวดีที่สุดหลังจากที่เรารอคอยสมบัติของแผ่นดินกลับคืนประเทศไทย ต่อให้สิ่งนั้นมีมูลค่ามากแค่ไหนก็ไม่เท่ากับมูลค่าทางจิตใจของคนไทยทุกคนครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง FlukeKee_TH ครับ และล่าสุดในวันนี้นะครับ รูปหล่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Golden Boy ซึ่งมีมูลค่ากว่าร้อยล้านบาท ที่ตั้งแสดงในพิพิธภัณฑ์ที่อเมริกาเป็นระยะเวลาหลายทศวรรษ ทั่วทุกมุมโลกมีโบราณวัตถุจำนวนมากที่ถูกค้นพบ และมีการซื้อขายด้วยนักล่าสมบัติและนักสะสมโบราณกันมาหลากหลายยุคสมัยโดยไม่ถูกกฎหมาย จนโบราณวัตถุเหล่านี้ถูกนำออกนอกประเทศไปตั้งแสดงในที่ต่างๆ ทั้งพิพิธภัณฑ์ รวมทั้งในพระราชวังและบ้านคฤหาสน์เศรษฐีที่ชอบเป็นนักสะสมไว้ประดับบารมีของตนนั่นเองครับ กระทั่งปัจจุบันหน่วยงานรัฐบาลและภาครัฐหลายๆประเทศพยายามที่จะทวงสิทธิ์คืนโบราณวัตถุเหล่านี้กลับคืนมาประเทศของตน ซึ่งประเทศต้นกำเนิดโบราณวัตถุต่างๆก็ได้ให้ความร่วมมือ เพราะต้องการนำสมบัติของชาติกลับคืนผืนแผ่นดินบ้านของตนเอง และการที่แสดงสิทธิ์ทวงคืนโบราณวัตถุจากพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐนั้น ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าที่มาที่ไปอย่างไร วัตถุเหล่านั้นถูกนำออกจากประเทศนั้นจริงหรือไม่ พิพิธภัณฑ์จึงจะพร้อมที่จะคืนให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ ซึ่งในกรณี Golden Boy นั้นมี2ประเทศที่เรียกร้องสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของ 1 คือประเทศไทยและประเทศกัมพูชา แต่กัมพูชานั้นเคลมเรียกร้องสิทธิ์เช่นกัน ไม่สามารถที่จะแสดงหลักฐานได้ ในการอ้างสิทธิ์นั้นให้ชัดเจนแก่พิพิธภัณฑ์ในนิวยอร์ก ซึ่งกัมพูชานั้นก็จึงถูกตัดสิทธิ์ไปนั่นเองครับ แต่ประเทศไทยของเรามีนักวิชาการและนักโบราณคดีทางประวัติศาสตร์ ได้ลงพื้นที่สำรวจเก็บข้อมูลหลักฐานการขุดค้น และสามารถส่งข้อมูลแจกแจงที่มาที่ไปให้แก่ทางการพิพิธภัณฑ์สหรัฐได้อย่างครบถ้วน ว่าสมบัติชิ้นนี้ถูกค้นพบที่ประเทศไทยจริงหรือไม่ และอยู่ที่ใดตำบลใดจังหวัดใด ทั้งมีประกอบหลักฐานพยานวัตถุต่างๆหลายชิ้นและเอกสารลายลักษณ์อักษรในหนังสือที่เขียนโดยชาวต่างชาติที่เป็นอดีตพ่อค้าโบราณวัตถุ ซึ่งเพิ่งได้เสียชีวิตไปไม่นานมานี้ และได้มีการบันทึกการขุดค้นพบและระบุพิกัดตำแหน่งที่ตั้งไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าวรมันที่ 6 สมบัติชิ้นนี้มีการขุดค้นพบที่บ้านยางอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ของประเทศไทย ทั้งยังมีการสอบปากคำจากชาวบ้านในพื้นที่อีกด้วยนะครับ ส่วนมากเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ตอนขุดค้นพบนั้น ซึ่งเขาเหล่านั้นก็ยังเป็นเด็กและเป็นวัยรุ่นบ้าง แต่ส่วนมากจะจดจำเหตุการณ์ได้แม่นยำและสอดคล้องตรงกับพยานหลักฐานในการอ้างอิง จนทางพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐอนุมัติพิจารณาส่งกลับคืนประเทศไทยตามสิทธิครอบครองนั่นเอง พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 นั้นเป็นประติมากรรมสำริดปิดทองเกือบทั้งองค์สูง 110 เซนติเมตร มีผิวเรียบงดงาม ทำให้นักสะสมต้องการครอบครองพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 หรือ Golden Boy เมื่อ 50 ปีที่ผ่านมามีการซื้อขายพุ่งสูงถึง 1 ล้านบาท และปัจจุบันนั้นมีมูลค่าตีอยู่ที่ 100 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวนั่นเองครับ โดยองค์ท่านยังมีฐานหินทรายที่ตั้ง รวมถึงหลักฐานชิ้นสำคัญที่เหลืออยู่ ณ บ้านยาง ตำบลตะจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งทำให้อาจารย์ธนงศักดิ์ หาญวงศ์ นักโบราณคดีได้กล่าวว่า ในสมัยนั้นกลุ่มนายทุนว่าจ้างให้ชาวบ้านขุดหาสมบัติ โดยให้ค่าจ้างขุดหาสมบัติ ในยุคนั้นวันละ 100 บาท เมื่อเทียบกับค่าเงินไทยในปัจจุบันก็ราวๆ 8,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งทำให้ปราสาทบ้านยางกลายเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ ปัจจุบันไม่เหลือสภาพเดิมให้เห็น ชาวบ้านจึงปรับเป็นลานอเนกประสงค์ทำให้กรมศิลปากรไม่สามารถขึ้นเป็นทะเบียนโบราณสถานแห่งชาติได้ ซึ่งอาจารย์ธนงศักดิ์ยังได้สันนิษฐานอีกครับว่าประติมากรรมรูปฉลองพระองค์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 นั้น ในยุคนั้นสันนิษฐานว่าพระองค์เป็นผู้ก่อสร้างปราสาทหินพิมายนั่นเองครับ โดยมีการอ้างอิงจากโบราณสถานรูปแบบอัตลักษณ์ในพื้นที่ปราสาทหินพิมาย และเทียบเคียงจากผ้านุ่งที่เป็นครีบยาวลงมาของรูปนั่นเอง ชี้ชัดได้ว่าศิลปะแบบพิมายไม่พบในประเทศกัมพูชาเป็นแน่นอน และประติมากรรมชิ้นนี้เป็นรูปคนหรือกษัตริย์ในอดีต คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ไม่ใช่เทพเจ้าหรือเทวาลัยแต่อย่างใดตามที่เขมรได้กล่าวอ้างนั่นเองครับ สอดคล้องกับข้อมูลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ที่มีหลักฐานบันทึกอ้างอิงในประวัติศาสตร์และจารึกของศิลาว่าพระองค์นับถือศาสนาพุทธและพราหมณ์ฮินดู พิพิธภัณฑ์สหรัฐนั้นจึงมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นพยายามที่จะส่งคืนมอบให้กับทางการไทย และสมบัติอีกหลายๆชิ้นก็ได้ถูกส่งมอบคืนให้กับแต่ละชาติที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์หลายๆแห่งของสหรัฐและยุโรป ซึ่งทางสหรัฐและยุโรปนั้นจะหาแนวทางจัดการกับโบราณวัตถุที่ถูกขโมยมาจากทวีปเอเชีย แอฟริกา อีกทั้งส่วนอื่นๆทั่วทุกมุมโลก ให้แต่ละประเทศนั้นได้คงรักษาโบราณวัตถุของตนเองเอาไว้ และเป็นแนวทางให้ประชาชนมีโอกาสที่จะได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศของตนเองต่อไป แต่ถึงกระนั้นนะครับ ประเทศไทยได้รับสมบัติของชาติโบราณวัตถุทั้งสองชิ้นนี้กลับคืนมา แต่ก็ยังคงมีข้างบ้านคู่อริ หรือจะเรียกว่าคู่เวรคู่กรรมต้องการทวงสิทธิ์ของตนเองคืน แล้วก็เมื่อรู้ข่าวว่าไทยได้รับสมบัติ2ชิ้นนี้กลับคืนมานั้น ก็ยังคงอิจฉาตาร้อนอยู่ตลอด และพยายามเรียกร้องอ้างสิทธิ์คิดว่าตนเองเป็นเจ้าของ ทั้งยังลงปั่นกระแสในโลกโซเชียลตามเคยนั่นเองครับ โดยผมก็จะขอคัดความคิดเห็นที่น่าสนใจของชาวกัมพูชาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วนกันเลยครับ ชาวกัมพูชาท่านแรกแสดงความคิดเห็นไว้ดังนี้ ประเทศไทยยังคงบุกรุกกัมพูชาทั้งในด้านวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้และดินแดน เมื่อก่อนฉันเคยไปเยือนจังหวัดเขาพระวิหารบริเวณติดกับชายแดนเขตปกครองของทหาร ไม่เพียงแต่ในที่นี้เท่านั้นแต่ยังมีที่อื่นที่เป็นแบบนี้ด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับ เชื้อสายสยามไม่ละทิ้งความทะเยอทะยานความอยากได้อยากมี เราชาวกัมพูชาต้องจดจำให้ชัดเจน เพราะผมรู้จักลักษณะของพวกไทยชัดเจนมากกว่า 20 ปี แล้วตั้งแต่ผมเข้ากลับมาทำธุรกิจในประเทศกัมพูชาของเรา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านต่อไปครับ ขโมยจากเจ้าของเดิมไป สมบัตินั่นคือของเรา แค่มองก็รู้ว่าโจรเหล่านี้ขโมย ความคิดเห็นท่านนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นและโพสต์ลงหน้าโปรไฟล์ของเขาไว้ดังนี้ครับ ยุคหิวโหยที่ทะเยอทะยาน วันนี้ครบการรวมเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกหรือยูเนสโก หลังจากเรียกร้องและการละเมิดสิทธิ์จากแขกคือประเทศไทย กัมพูชาชนะความจริง และการเป็นเจ้าของที่แท้จริง ทั้งแผนที่ตารางประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรมโบราณได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่จากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศของโลก แม้ว่าประเทศไทยจะพยายามวิจารณ์และแจงประวัติศาสตร์ของเขา แต่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศของโลกนั้นยังไม่เห็นใจน่าละอายจริงๆ และวันนี้ยังปล่อยข้อมูลที่น่าแปลกใหม่เกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์รูปปั้นสไตล์เขมรมาตรา 11 ระบุแนวพิมายอ้างว่าเป็นของประเทศไทย และกำลังรวบรวมข้อมูลยื่นเพื่อทวงคืนรูปปั้นเทวาลัยให้กลับคืนสู่ประเทศไทย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ประเทศไทยทำเช่นนี้ เราเคยเห็นมันด้วยมือและเปิดตาให้กว้างของเรา นักโบราณคดีนานาชาติคนอื่นๆยังมีชีวิตอยู่ เขากล้าดียังไงมาพูดแบบนี้ และเชื่อว่าคนรุ่นต่อไป เรื่องนี้จะคล้ายๆเรื่องราวของเขาพระวิหาร เราสามารถไต่ตองได้ การปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมของเขมรเป็นความรับผิดชอบของเด็กรุ่นใหม่เขมรทุกคน ครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ที่เราได้รับมอบคืนกับทางการสหรัฐ นะครับ ก็เป็นข่าวดีของเราแล้วก็ตามเดิมนะครับที่ชาวเขมรและชาวกัมพูชาได้เรียกร้องอ้างสิทธิ์ของตนเองว่าตนเองเป็นเจ้าของ แต่หลักฐานพยานยื่นหรือเคลมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นทางการนะครับ ต่างจากประเทศไทยที่ได้มีนักสำรวจนักโบราณประวัติศาสตร์ นักโบราณคดีต่างๆ ได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยไว้เป็นอย่างดีครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวดีของประเทศไทยอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองครับ